ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับเวลานี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับห้าสิบหกนาทีนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ โคกหนองนานาลุงพลป้าแตนนะครับตอนนี้ฝนก็ หยุดตกแล้วนะครับช่วงนี้นะครับก็จะมี เอฟ ซี ทยอยมากันนะครับเมื่อกี้ก็มี การลำนะครับ หนึ่งชุดนะครับเก้าคนนะครับก็จบไปแล้วนะครับหลังฝนตก นะครับ ช่องหมวดฟื้นเด้อก็จะไปดูนานะครับ จะพาท่านไปดูนา ซึ่งมีหก หกไห่นะครับภาษาอีสานเขาเรียกว่าไห่นะครับ ภาษาไทยเขาเรียกว่าแปลง แปลงนี้ก็เรียกตามแปลงโฉนด นะครับโฉนดมีกี่แปลงกี่แปลงอันนี้โฉนดใบเดียวนะครับ ก็เลยเรียกเป็นไห่ ขณะนี้กำลัง พาท่านเดินไปนะครับตามมานะครับ ตามมากับช่องหมวดฟื้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ เราก็เดินมาตาม ถนนสายกลางนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็น นาของ เน่งเมเดสตอรี่นะครับด้านซ้าย ไปถึงนู้นนะครับไปถึงต้นไม้นะครับไปถึงต้นไม้ ด้านขวาก็จะเป็น นาลุงพลป้าแตนนะครับ ตอนนี้เราก็พาท่าน มาเดินดูนะครับหลังจาก ใส่ปุ๋ยแล้ว เป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ ตอนที่เราไม่หว่านปุ๋ยใส่ปุ๋ย ก็จะเหลืองๆนะครับ ใบก็จะเหลืองๆซีดๆตอนนี้รู้สึกว่า ใบเขียวขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ใบเขียว ต้นข้าวก็เป็นกอไข่กอมันแล้วตอนนี้ มาดูแปลงนี้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงที่สองนะครับผมใช้คำว่าแปลงนะครับ ที่มันเป็นล็อกๆนี่ใช้คำว่าแปลง แปลงที่สองนี่ก็ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะครับ น้ำก็จะนะครับขึ้นสูง ประมาณหนึ่งคืบนะครับประมาณหนึ่งคืบ ต้นข้าวต้นนี้สูงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับหกสิบ เซนติเมตรนะครับ หกสิบเซนติเมตร นะครับดูนี้ก็ กำลัง ได้รับ อาหารจากปุ๋ยนะครับ ก็กำลังเริ่ม เขียวขึ้นนะครับต้นไม้ อ้าวต้นนี้มีปลาด้วยนะครับนี่ปลา ปลามาเล่นน้ำ เวลาฝนตกนะครับปลามาเล่นน้ำ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลง ที่สามนะครับ แปลงที่สี่ก็จะอยู่ทางด้าน นะครับที่ดินของคุณเน่งนะครับ ของคุณเน่งนี่ก็จะส่วนนี้ไปนะครับกลับไปโน้นนะครับ ส่วนจากเสานี่มานี่ก็ ไปนี้ก็จะเป็นของ ลุงพลป้าแตนนะครับนี่ นี่จากต้นไม้จากเสานี่ไปนะครับ จากเสาตรงนี้ แล้วก็เสานู้นนะครับที่อยู่ใน ริมสวนยาง นี่จาก ถนนซีกนี้ไปนะครับ ซีกนี้ไปด้านนี้นะครับ แล้วก็ด้านริมถนนด้านนี้นะครับก็จะเป็นของลุงพลป้าแตนนะครับ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับข้าวก็เขียว งามแล้วนะครับตัวนี้ ตอนนี้หาปูไม่เห็นนะครับปู แดดไม่ออกปูไม่ขึ้น แดดออกในปูจะขึ้นมาคานนะครับ ตามริม ตามริมคะนา ตามริมถนนนี้นะครับ ขึ้นมาคาน ตอนนี้ก็อยู่ที่แปลงที่ สี่แล้วครับแปลงที่สี่ นี่อันนี้แปลงที่หกแล้วครับ แปลงที่ห้าเราพาดูแล้วนะครับทีนี้แปลงที่หก นะครับต้นข้าว ในนา เดือนพฤศจิกานี้เราก็เกี่ยวกันแล้วนะครับเดือนพฤศจิกา แต่ว่าเผื่อถึงพฤศจิกานี้ น้ำก็จะขาดช่วงตอนตุลานะครับ ตุลาน้ำก็จะขาดแล้วเราก็เริ่ม นะครับอัดน้ำไว้ให้ต้นข้าวแล้วนะครับไว้หล่อเลี้ยงต้นข้าว วันนี้ พาท่านผู้ชม มาดูข้าวนะครับ ข้าวในนา และก็จะเดินอ้อมอ้อมอ้อมไปทางโน้นนะครับ อ้อมไปทาง ริมสวนยางนะครับไป เลี้ยวไปถนนด้านหน้า ด้านหน้าบ้านยูทูบเบอร์นะครับ หน้าบ้านยูทูบเบอร์ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนจาก สวนยางนะครับ ตรงที่เรายืนนี่ก็จะเป็นของลุงพลป้าแตนนะครับตอนที่เรายืนเนี่ย ถนนที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ไปยังไม่ถึงต้นไม้นะครับ กลับขึ้นหลังมาหาตรงที่เรายืนถ่ายอยู่นี่ นี่นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นของลุงพลป้าแตนนะซ้ายขวา จากต้นไม้ไปด้านขวานี่ก็จะเป็นของเหน่งเมเดจนถึงจดถนน คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากผลิตภัณฑ์ของเครื่องหมาย ที พี Skin ไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี โกโก้ซีบัคทอนพัดเบต้าคูแคน เจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมบำรุงผิวหน้า ที พี Skin เซรั่ม แล้วก็ครีมกันแดด สบู่ฮันนี่โชป แล้วก็ มาดีพีชบายรัชนีลูทินแซดบายบ้างมี สมุนไพรวังไพร ยาสีฟันสมุนไพรเจมเฮิร์บ แล้วก็ นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือรถอนุวัตศูนย์หนึ่งชาแนล พี ที พี ที มิกออยนะครับ บำรุงร่างกาย ขวดหนึ่งหกสิบเม็ด ทาน สองอาทิตย์แรกวันละสองเม็ดเช้าเย็น หลังสองอาทิตย์แรกทานวันละสองเม็ดไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้ร่างกายแข็งแรงกระปี้กระเป๋านะครับ กินข้าวแซ่บนอนหลับสบายนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ